สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเมาส์ Glorious กันนะครับ วันนี้เราจะมีเมาส์ตัวที่มาแกะคือเมาส์ตัวนี้ครับผมก็คือ Glorious Model D นะครับตัวนี้เป็นเมาส์ wireless นะเดี๋ยวเราจะมาทำการ unbox กันเลยดีกว่าครับว่าภายในมีอะไรบ้างครับไปดูกันดีกว่าครับผมตอนนี้เราก็ทำการ unbox เมาส์ wireless มาเสร็จเรียบร้อยนะครับแกะมารู้สึกได้คือตัวเมาส์มันเบามากๆเลยครับนอกจากนั้นนะครับเวลาแกะอุปกรณ์มาจะมีเมาส์1อันแล้วก็มีตัว wireless นะครับตัวนี้ก็เป็น wireless เนาะก็ถอดหัวปึ๊บเสียบคอมจึ๊บสามารถใช้ wireless ได้เลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีสายให้ด้วย อีก1เส้นนะครับ ลูกเล่นครับมีไฟครับ RGB มาเต็มครับดูนะ 3 2 1 ฟึบด้านซ้าย ด้านขวาแล้วก็ตรงลูกกลิ้งครับ สามารถชาร์จแบตได้แบตอยู่นานถึง 71 ชั่วโมง อันนี้ก็ โคตรดี นอกจากนั้นฟังก์ชัน macro ครับผมเดี๋ยวผมจะไป setting ให้ดูว่า macro เป็นยังไงบ้าง ด้านนี้ครับมีปุ่ม macro อยู่ 2 ปุ่มนะครับ ด้านบนมีตัว DPI ตรงกลางครับ แล้วก็ลูกกลิ้งเมาส์ซึ่งไม่เยอะจนรกแล้วก็กำลังสวยเนาะ มาในส่วนของตัวโปรแกรม Glorious กันนะครับ มาในส่วนของไฟนะครับผมหมวด Lighting นะครับ ก็จะมีโหมดของ Glorious นะครับ ก็จะเป็นสีรุ้งนะครับ วิ่งไปวิ่งไป แล้วก็จะมีโหมด RGB นะครับ จะเป็นแบบ Beat นะฮะ ค่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็สามารถมาเลือกเล่นได้ที่นี่นะครับหรือจะแบบต้องการเป็นสีเดียวครับซิงเกิลเลยครับ อยู่ยาวๆ แบบ Ray แบบ Wave มีหมดเลยครับผม อันนี้ก็จะมีให้เลือกเล่นนะครับ แล้วแต่ตามที่เราชอบเลยสำหรับเรื่องของไฟนะครับ มาในส่วนของ Key Binding นะครับผมก็จะมีคลิกซ้ายคลิกขวาครับแล้วตรงกลางเนี่ยก็คือส่วนสำหรับในการปรับ DPI เมาส์นั่นเองครับ แล้วก็ Scroll Mouse แล้วก็ตรงนี้ครับ ปกติแล้วจะเป็น back กับ forward นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็ในที่นี้ผมเปลี่ยนเป็น F9 กับเป็น Macro นั่นเองครับ มาดูในส่วนของการ set macro โปรแกรม Glorious กันนั่นเองนะครับ ก็ผมจะเริ่ม set macro ใหม่ให้ดูเลยก็คือกด new macro ครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ผมต้องการให้เป็นแบบ F2 ครับ แล้วก็ให้คลิกนะครับ เวลาเล่นเกม Ragnarok เนี่ยเราต้องการ spam skill นะครับ ก็คือการกด skill รัวๆนั่นเอง ก็คือตั้ง F2 ครับ กด record ครับ แล้วก็มาที่ start record ครับผม F2 คลิกครับ กด stop ครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าตัว Glorious เนี่ยจะไม่เหมือนโปรแกรมอื่นเลยครับ ที่เขาจะให้ใส่เป็นปุ่มแล้วก็ให้ใส่เป็นเวลาครับ แต่อันเนี้ย จะเป็นแถบ timeline เลยนะครับ ว่าเราต้องการไทม์ไลน์แบบไหน แต่ถ้าเกิดเราต้องการกดหลาย ๆ ปุ่มอย่างเงี้ยเราก็สามารถวางปุ่มซ้อนกันได้นะครับ เรียบร้อยครับผมนี่คือการ set macro เสร็จแล้ว ในส่วนของตรงนี้ครับเป็น type การกดของ macro ว่าจะให้เป็นแบบใด แบบแรกครับ กดทีเดียวแล้วจบครับ แบบที่ 2 ครับผม toggle ครับ ตัวนี้จะเป็นการกด 1 ทีโปรแกรมจะทำงานครับใช้ macro กดอีก 1 ทีโปรแกรมจะหยุดนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับพอจะเป็น repeat while holding หมายความว่าถ้าคุณกด macro ค้างไว้ครับ โปรแกรมจะทำงานเรื่อยๆจนกว่าคุณจะปล่อย ในที่นี้ผมจะขอใช้ที่ผมเซตไว้นะก็คือตัวโดแรมเพเนนั่นเองครับ อันนี้ที่ผมเซตที่ผมเล่นไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ให้มัน repeat แบบ ครับเวลากดค้างไว้จะให้มัน repeat ตลอดตืดๆรัวๆเลยนั่นเองครับ ใช้ตัว macro ของ Glorious นะครับ ดูนะครับ เราจะทำการรูดเลย กดค้างไว้ครับ นะครับว่าเลขเด้งมาไม่หยุดเลยครับตัวสุดท้ายครับผมก็คือ performance นั่นเองครับ ตัวเมาส์ของ Glorious เนี่ยสามารถปรับ DPI ได้สูงถึง 100 ถึง 19,000 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังใช้เมาส์ Glorious นะครับผมในการเล่นเกม SCUM ในการยิงปืนนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับเจ้าเมาส์ Glorious เนี่ยผมประทับใจในเรื่องของความเบาของเขาครับผมนิ่งและเบาครับ แล้วก็ตัว wireless นะครับที่เราสามารถชาร์จได้และไม่ต้องใส่ถ่านนะครับทำให้เมาส์เนี่ยมีน้ำหนักเบามากๆเลยครับผมนอกจากนั้นแล้วตัวการเซตค่า macro ครับมันเป็นการเซตที่แบบเป็นแถบลายเนาะแล้วเวลาเลื่อนแปลกดีครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับไม่ต้องดูเรื่อง millisec อะไรมากคำนวณอะไรมากครับมันจะใช้งานง่ายมาก แล้วก็เรื่องของ การเล่นเกม FPS ครับจังหวะยกเมาส์ครับเพราะผมเป็นคนลากเมาส์ ไปด้านขวาเยอะแล้วยกเมาส์กลับครับมันเบาปั๊บ ทำให้เราเล่นเกมยิงปืนได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็นิ่งขึ้นเยอะเลยครับผมสำหรับเจ้าเมาส์ Glorious นั่นเองครับ
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ